เหตุการณ์ไม่คาดฝันต่อไปไม่ได้เกิดขึ้นบนดินแต่เกิดขึ้นบนฟ้าครับคุณผู้ชมที่ประเทศเอกวาดอร์มีนกขนาดยักษ์ไปพุ่งชนเครื่องบินกลางอากาศแล้วทะลุกระจกเข้าไปนักบินเลือดอาบหน้าเลยครับ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือนกนะครับดูเนี่ยเราทำในลูกศรให้ดูแล้วปักคาหน้าเครื่องบินแบบนี้คุณกุ๊ก
อื้อฮือ โอ้
เออ
โอ้
ใครจะไปคิดนี่นึกว่าไก่ไม่ใช่นะ เป็นนกนะแล้วมาชนกันกลางอากาศเป็นภาพขณะที่นาวาอากาศตรีแอเรียลวาเลนเต้บันทึกภาพเอาไว้หลังจากนกมาชนกระจกบริเวณห้องคนขับของเครื่องบินจนทะลุเข้ามานกตัวนี้พอชนปุ๊บตายเลยนะครับตัวติดคาเครื่องบินแบบนี้ส่วนนาวาอากาศตรีวาเลนเต้ซึ่งเป็นนักบิน
โอ้โฮ ค่ะ อ้อ เป็นยังไงบ้างคะ?
สภาพอย่างที่เห็นภาพด้านขวาครับ
โอ้โฮ
คือเลือดเนี่ยอาบหน้าเลยแต่ด้วยความมีสตินะครับ
อ้อ ค่ะ
ก็ฝืนขับเครื่องบินต่อตามรายงานไม่ได้ระบุนะเลือดอาบหน้านักบินเนี่ยสรุปเป็นเลือดของนกหรือว่าเป็นเลือดของนักบิน
อา
อ่ะคือนกมันชนแล้วโดน
แล้วทะลุมาอย่างงี้
เออทะลุกระจกเป็นบาดแผลแล้วเลือดนกสาดเข้าหน้านักบินหรือว่ากระจกมันมาโดนนักบินแล้วเลือดอาบอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าเป็นเลือดใคร
แต่ยังบินต่อไปได้อีกเหรอคะ?
แต่ต้องบินต่อ
โอ้โฮ สติสุดยอดเลย
เพราะอยู่กลางอากาศแบบนี้
ค่ะ อืม
จะไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะมีการซ้อมบินที่เมืองวินเซสของเอกวาดอร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับเคราะห์ดีหลังจากที่เกิดเหตุนักบินก็มีสตินะครับค่อยๆเอาเครื่องลงจอด ได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยดีแล้วเครื่องก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรปลอดภัยนะครับส่วนสาเหตุก็ยังไม่มีการระบุที่แน่ชัดว่านกยักษ์เนี่ย
ค่ะ
มาจากไหน
โอ้โฮ
แล้วเป็นนกสายพันธุ์อะไรแต่สันนิษฐานกันว่าเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้อาจจะเป็นนกแร้งคอนดอร์แอนดิสซึ่งมีความยาวปีกถึงสามเมตรครับ
ค่ะ โอ้โฮ ตัวใหญ่อะ
ใหญ่มาก
โอ้โฮ